ดีเจต้นหอมถูกจับตาหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง จับตาหนุ่มนอกวงการ ดีเจต้นหอมถูกจับตาหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการ ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องความรักหนุ่มเก่าไปหนุ่มใหม่ตลอดตลอดสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์หลังผ่านความรักมาแล้ว ทุกรูปแบบแต่ทว่าความรักของดีเจต้นหอมศกุนตลาก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ไม่วายล่าสุดถูกจับตาอีกครั้ง หลังดีเจต้นหอมศกุนตลาเจ้าตัวโผล่ไปแสดงความคิดเห็นให้กับจีน่าเดอะเฟส แต่งานนี้โดนรุ่นน้องแฉกลับ ถึงหนุ่มนอกวงการรายหนึ่ง ซึ่งเรื่องมันเริ่มจากที่ต้นหอมได้เข้ามาแซวจีน่าเดอะเฟสใน ไอ จี ว่าไม่จีบอะไม่ชอบ หลังเห็นอีกฝ่ายเต้นเพลงโสดมากก่อนจะโดนแซวกลับว่าช่วงนี้มันยังไงเราอะอธิบายมา หนุ่มนอกวงการน่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับสงสัยว่าหนุ่มรุ่นน้อง นอกวงการที่ว่าคือใคร รักใหม่ของสาวต้นหอมหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีอะไรจะฟันธงได้นอกจากตัวของสาวต้นหอมเอง ส่วนความรักที่ผ่านมาของดีเจต้นหอมศกุนตลา สานสัมพันธ์กับหนุ่มรุ่นน้อง หลงซือหลี่ทำเอากองเชียร์วิดหนักมาก แต่สุดท้ายก็เป็นได้เพียงพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นและก่อนหน้านี้ดีเจต้นหอมศกุนตลาเปิดใจว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์กับหนุ่มฮ่องกงเป็นรักที่ลืมไม่ลงจริงๆ แถมยังบอกอีกด้วยว่าเป็นผู้ชายที่อยากแต่งงานด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไป โดยดีเจต้นหอมให้เหตุผลว่าผู้ชายคนนี้ดีมาก โปรไฟล์ดี ไม่ใช่คนไทย ตอนนั้นเราเพิ่งโสดได้ห้าเดือนยังไม่พร้อม ก็เลยคุยเป็นเพื่อน ผู้ชายก็มองว่าเรามีเสน่ห์ไม่ผูกมัด ก็ได้เจอกันได้ไปเดทกัน ก็เดทกันได้ประมาณ สิบเอ็ด เดือน ช่วงนั้นแฮปปี้มาก อีกไม่นานก็จะครบปีแล้ว เขาก็บินกลับไปก่อน แล้วก็บังเอิญมาเจอกับดีเจมะตูมในที่ที่เจอกับผู้ชายคนนั้นครั้งแรก คุยว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะเงื่อนไขที่เขาให้มา เขาให้เลือกว่าจะอยู่ไทยหรือจะไปกับเขา ซึ่งเราก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยปากจริงจังขนาดนั้น มันเป็นความรักที่ดีมาก ที่สำคัญคือเขารักน้องปกป้องมาก เป็นความรักที่เหมือนความรักมันออกมาจากแววตาจริงๆ คนนี้เป็นคนเดียวที่รู้สึกอยากแต่งงานด้วย รู้สึกว่าถ้าจะแต่งงานจะรอแค่คนนี้คนเดียว ทุกวันนี้ก็ยังรอตลอด แต่ว่าไม่ได้คุยกันแล้ว เพราะเขาบอกว่าอย่างต่ำหกเดือนเราจะไม่คุยกันเพื่อให้ move on